อ่ะโอเค โอเค ก็กลับเรียนเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเนาะ ก็สำหรับวิดีโอนี้สำหรับวิดีโอนี้อ่า ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่อยากมาแบ่งปันในช่วงที่รัฐบาลสั่งให้เราอยู่บ้านนะ เก็บตัวอยู่บ้านดังนั้น ก็เลยอาศัยช่วงจังหวะนี้เนี่ย สำหรับเพื่อนๆเนาะ พวกเราที่กำลังจะเตรียมตัวสอบครูผู้ช่วยกัน ในสาขาวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะ ก็ มาติวไปด้วยกัน มามาศึกษาข้อสอบไปด้วยกันนะ เรียกว่าไม่ใช่มาสอนแล้วกัน มาศึกษาข้อสอบไปด้วยกัน เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย ไม่ได้มีความรู้มากไปกว่าเพื่อนๆเลย ก็ความรู้กว่ากันเพียงแต่ว่า ถ้าเราได้มาศึกษาแลกเปลี่ยนกันเชื่อว่า ผมผิดเพื่อนๆสามารถติเตียนบอก ผมก็จะได้แก้ไขและเรียนรู้ ตรงส่วนไหนที่เพื่อนๆยัง ลืมหลงลืมไปแล้ว ผมช่วยเติมเต็มให้ได้ ก็จะช่วยเติมเต็มให้ ก็เป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เนาะกับผมนะวันละ ห้าข้อละกัน ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมากมายนะวันละห้าข้อทำทุกวันทุกวันนะถ้ามีหรือถ้าช่วงใกล้ๆก็จะเพิ่มนะค่อยเพิ่ม มา ค่อยเพิ่มแบบเก็งข้อสอบแบบเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วกัน แต่เริ่มต้นมันไม่มาเพิ่มอ่ามาฝึกทำไปห้า ห้าข้อห้าข้อ ในคลิปวิดีโอนี้ผมยังไม่ได้สรุปเนื้อหา โดยทั่วไปของเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปว่าเราสอบเนื้อหาประมาณไหน สอบเนื้อหาเรื่อง ฟิสิกส์เคมีชีวะเรื่องไหนออกมากที่สุด ยังไม่ได้สรุปมาให้นะแต่ว่า ในวิดีโอถัดๆไปเดี๋ยวจะสรุปมาให้ อย่างจะไปศึกษา ดูในหลายๆปีให้ครบก่อนแล้วเราจะศึกษาสรุปมาให้ว่าเปอร์เซ็นต์เนาะเปอร์เซ็นต์ในเนื้อหาในส่วนไหนที่จะออกมามากน้อยขนาดไหนเป็นเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้แล้วกัน เป็นแนวทางในการ อ่านหนังสือสอบแล้วกันเนาะ อาจจะไม่ได้บอกว่ามันจะต้องออกตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเป็นแนวทางที่เราจะไปอ่านหนังสือสอบว่าเราควรจะเป็นหนักเบาในส่วนไหน เพื่อจัดสรรเวลาเนาะแต่ว่ามียังคงเหลือเวลามากก็ ก็ไม่มากแล้วเนาะเวลาก็กระชั้นชิดขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งจะเปิดสอบเมื่อไหร่ก็ก็ต้องรอดูเขาประกาศอย่างชัดเจนอีกทีหนึ่งโอเค แล้ว ย้ำอีกครั้งว่าในรายวิชานี้ ในในข้อสอบในชุดที่จะนำมาติวกันนี้เป็นข้อสอบของ ในรายวิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปเนาะ ส่วนถ้าต้องการให้ ทำวิดีโอเกี่ยวกับวิชาอื่นใน วิชาอื่นในหมวด วิทย์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำออกมาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะไปดูก่อนนะแต่คิดว่าจะทำคณิตศาสตร์มาด้วย แต่ว่าใน วิดีโอนี้เราขอพูดถึงในเรื่องของแค่วิทยาศาสตร์เอกวิทยาศาสตร์ทั่วไปก่อนนะ ก็ ข้อสอบไม่ได้ยากอะไรมากมาย เดี๋ยววันนี้เราลองไปทำง่ายๆสัก ห้าข้อก่อน เพื่อจะเรียนรู้จากข้อสอบมันก่อน เดี๋ยวถัดไปเราจะพิจารณาเวลาว่าเราจะทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นแล้วกัน โอเคครับ ก็ลองไปดู ลองไปดูแล้วไปช่วยกันทำเลย ข้อสอบง่ายๆ ห้าข้อของเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเวลา เรามาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลย ข้อหนึ่ง ข้อหนึ่ง จริงๆ ข้อหนึ่งดูปุ๊บเราสามารถตอบได้เลยนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน จริงๆเราดูปุ๊บเราตอบได้เลย เพราะว่าถ้าข้อนี้เนี่ยเราเข้าใจคำว่าปฏิสนธิเนี่ยเราตอบได้เลย เพราะข้อหนึ่งถามแค่ว่าข้อใดหมายถึงการปฏิสนธิของพืชนะ ปฏิสนธิ อ่ะ เขียนให้สักหน่อย เผื่อบางคนไม่เข้าใจ ปฏิสนธิ อ่ะ พูดถึงพืชมันจะเข้าใจยาก เราพูดถึงคนแล้วกัน เข้าใจง่ายดีใช่ไหม เราพูดถึงคนแล้วกัน เข้าใจง่ายดี อ่ะ คนก็ต้องมีอะไร ผู้หญิงกับ ผู้ชาย ใช่ไหม นะ คนก็ต้องมีผู้หญิงกับผู้ชาย จังหวะที่ปฏิสนธิคืออะไร จังหวะที่ทั้งสองเนี่ยชอบกันถูกต้องหรือเปล่า ยัง ยังไม่ถูกนะ คำว่าปฏิสนธิมันมีมากไปกว่านั้น การทำข้อสอบข้อนี้เราต้องเข้าใจว่าปฏิสนธิ ดังนั้น ปฏิสนธิไม่ใช่แค่นี้นะ ปฏิสนธิ คือช่วงนี้หรือเปล่าอ่ะ ช่วงหนึ่ง อันนี้คือช่วงที่หนึ่งใช่ไหม ช่วงที่สองพอชอบกันเสร็จแล้ว ช่วงนี้ เรียกว่าปฏิสนธิหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ยังไม่ใช่การปฏิสนธิอยู่ดีใช่ไหม ช่วงนี้เพื่อนๆคงจะ เล่นกันบ่อยใช่ไหม กิจกรรมนี้เพื่อนๆหลายคนเล่นกันบ่อย เล่นทุกวันเลย เล่นทุกวันทุกคืนใช่ไหม กิจกรรมนี้ยังไม่ใช่การปฏิสนธินะ กิจกรรมนี้เราเรียกแค่ว่าการ อ่า แค่นี้เนาะ แต่ปฏิสนธิคืออะไร ปฏิสนธิสำหรับคนที่ไม่เข้าใจคำว่าปฏิสนธินั้น ต้องคือช่วงจังหวะนี้นะ ในผู้หญิงจะมีสิ่งที่เรียกว่า เซลล์ไข่ ส่วนในผู้ชายจะมีสิ่งที่เรียกว่า เซลล์ อสุจิ อ่า การปฏิสนธิคือจังหวะที่เป็นไง ทั้งสอง อ่า นี่คือการปฏิสนธินะการปฏิสนธิใน คนนะในดอกล่ะในดอกก็เหมือนกันในดอกก็คือในช่วงไหน ในดอกถ้าเราพูดถึงในดอกในดอกก็ต้องเป็นช่วงที่ใช่ไหม เกสรเพศผู้ใช่ไหมเกสรเพศผู้ก็เทียบได้กับ เซลล์อสุจิเกสรเพศเมียก็เทียบได้กับอะไร รัง เทียบได้กับเซลล์ไข่ในเซลล์ของผู้หญิงใช่ไหมดังนั้นมันก็ต้องเป็นจังหวะที่ทั้งสองเซลล์เป็นไงมารวมกันเออมันเป็นจังหวะที่ทั้งสองเซลล์มารวมกันมันถึงจะเรียกว่าปฏิสนธิ ดังนั้นข้อนี้เนี่ยเราสามารถตอบได้เลยว่าข้อที่ถูกต้องก็คืออะไร คอควายเนาะคอควายคืออะไรเซลล์สืบพันธุ์ของ เพศผู้เข้าผสมกับเซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียใช่ไหมนั่นคือ เกสรมีการผสมกันแล้วใช่ไหม เซลล์สืบพันธุ์ของเพศเมียก็รังไข่ไงใช่ไหมเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในพืชก็คืออ่าเกสรเพศผู้ไงใช่ไหมเออละอองเรนูจากเกสรเพศผู้ไงอืม แค่นั้นเองเนาะ ส่วนไอ้ช่วง ถ้าจะให้วาดเป็นช่วงๆมันวาดเป็นแบบนี้ถ้าเราดูนะกอไก่อันนี้ว่าอันนี้เราลองวิเคราะห์เล่นๆก่อนที่เราจะไปข้อถัดไปนะกอไก่คืออะไรละอองเรนูไปตกบนเกสรเพศเมียละอองเรนูนะ ก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของ เพศผู้ไปตกบนเกสรเพศเมีย อ่ะ แค่ไปตกลงบนมันเท่ากับอะไร คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียมันคือข้างในใช่ไหมเออมันยังไปไม่ถึงมันก็เทียบได้กับ รังไข่อยู่ข้างในส่วนนี้คืออะไร เอออันนี้คือเซลล์ของผู้ชาย ไปถึงหรือยังยังไม่ถึงนะงั้นยังไม่มีการปฏิสนธิแน่นอนต่อไป ข้อขอไข่ว่าละอองเรนู งอกหลอดอะไรละอองเรนูงอกหลอดเข้าไปตามก้าน เกสรเพศเมียก็คือจังหวะมันกำลังเข้าไปมันก็ยังไม่ถึงอยู่ดีใช่ไหมดังนั้น ข้อที่สองไม่ถึงอยู่ดีก็ก็ผิดอีกอ่ะก็คือยังไม่ปฏิสนธิ มาคององูล่ะ รังไข่เจริญเป็นผลและออวุลเจริญไปเป็นเมล็ดโอ้อันนี้มันเจริญไปเรียบร้อยแล้วนั่นคือมันโตไปเรียบร้อยมันผ่านช่วงการปฏิสนธิไปเรียบร้อยแล้วนะมันคือช่วงของการเจริญเติบโตหรือช่วงของการแบ่งเซลล์ใช่ไหม แบ่งเซลล์ไปเรียบร้อยแล้วนะมันคือแบ่งแบ่งเซลล์ไปเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เอง ดังนั้นข้อนี้นะจะ เราดูปุ๊บเราตอบได้เลยนะเราดูปุ๊บเราสามารถตอบได้เลยโดยไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาคะแนนไปเลยหนึ่งคะแนนแรกนะมาต่อไปข้อสองแล้วกัน ข้อสอง พืชมีการถ่ายละอองเรนูโดยวิธีใดข้อนี้จริงๆเราดูปุ๊บเราก็ตอบได้เลยนะเราอ่านไปทีละข้อหนึ่งลมพัดละอองเรนู ข้อหนึ่งบอกว่าลมพัดละอองเรนูก็ถูกอีกใช่ไหม ข้อสอง เดี๋ยวนะ อ่ะ อ่ะข้ออ่ะต่อมาเรามาดูข้อสองเลยอ่ะต่อมาเรามาดูข้อสองข้อสองถามว่าพืชมีการถ่ายละอองเรณูโดยวิธีใดวิธีใดเออจริงๆข้อนี้ดูปุ๊บเราตอบได้เลย อ่ะเรามาดูช้อยกันสักหน่อยก็ไก่ว่าลมพัดละอองเรณูปลิวไป ถามว่าถูกไหมถูกเนาะโดยธรรมชาติแล้วเกสรเพศผู้กับเกสรเพศเมียนะมีการผสมกันโดยมีการลม โดยอาศัยลมพัดไหมนะต้องแน่นอนเนาะดอกส่วนใหญ่อาศัยลมพัดกัน ใช่ไหมสอง แมลงใช่ไหมเกาะแน่นอนเราเรียนมาตั้งแต่ประถมว่าผึ้งมีหน้าที่ผสมเกสรดอกไม้ใช่ไหมและผึ้งก็เป็นอะไรผึ้งก็เป็นแมลงดังนั้น ข้อสองก็ถูกอีกข้อหนึ่งก็ ถูกอีกข้อสาม ขอควาย อ่ะขอควายอ่ะขอเขียนขอเขียน เขียนอ่ะ กอไก่ถูกขอไข่ถูกขอควายบอกว่า อ่าขอควายบอกว่า น้ำฝนตกลงมาทำให้ละอองเรณูกระเด็นถูกอีกนั่นแหละใช่ไหมฝนตกลงมาใส่เกสรเพศผู้ละอองเรณูปลิวกระจายไปตกบนเกสรเพศเมียเกิดการปฏิสนธิมันก็ถูกอีกนั่นแหละใช่ไหมดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดคืององูนะใช่ไหมที่บอกว่าถูกทุกข้อเองถูกทั้งสามข้อที่กล่าวมานั่นเองนะ โอเคไหมข้อสอบง่ายมากเลยไม่ได้มีอะไรยากเลย ผ่านผ่านผ่านแล้วก็จบมาต่อต่อไปคือข้อสาม ข้อสาม ข้อสาม ข้อสามถามว่าข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนในการขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อข้อใดไม่ใช่การขยายพันธุ์พืชโดยวิธีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อข้อนี้ดูปุ๊บก็ตอบได้เลยดูปุ๊บตอบได้เลยแต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจคืออะไร เพื่อนๆบางคนอาจจะสับสนในการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคืออะไรเรามาทำความเข้าใจกันก่อน การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนาะ อ่าสมมติว่ามีต้นพืชต้นหนึ่ง อ่าต้นอะไรไม่รู้แหละ อ่าต้นพืชต้นหนึ่งการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยคือกระบวนการที่เราตัด เอาส่วนใดส่วนหนึ่งของเอ่อพืชนะ ไปอะไร ฆ่าเชื้อ อ่าฆ่าเชื้อโควิดก่อนนะไปฆ่าเชื้อโควิดเสร็จแล้ว อ่ะไปไกลหน่อย เสร็จแล้วไปเลยพอทำความสะอาดเพาะเลี้ยงนั่นเองนะ อืมไปเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ นั่นเองในระบบที่เราสามารถควบคุมอะไร ควบคุมอุณหภูมิ สองคือควบคุมอะไร ควบคุมหลอดไฟ อ่าไม่ใช่ควบคุมปริมาณแสงนั่นเองนะอุณหภูมิควบคุมแสงนะควบคุมอากาศควบคุมอะไรต่างๆในระบบที่เราสามารถควบคุมได้คือระบบปิดนั่นเอง ดังนั้น การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยต้องมีกระบวนการประมาณนี้ แต่ พอเราอ่านปุ๊บก็กลายว่าใช้สันมีดขูดเนื้อเยื่อลำเลียงบริเวณ กิ่งออก ให้หมดถามว่าใช่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้ไหมไม่ได้อยู่ดังนั้นก็ข้อที่ไม่ใช่การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อคือกอไก่ตอบได้เลยนั่นเองนะไป ไป ข้อสี่นะข้อสี่ถามว่า วิธีใดเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศ นะอ่านโจทย์ดีๆนะเป็นการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศเรามาดูการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไอกระบวนการเมื่อกี้หนึ่งก็คือกระบวนการเมื่อกี้เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแบบเนี้ย ถามว่าอาศัยเพศไหม ไม่เลยเนาะไม่เราแค่ตัดส่วนใดส่วนหนึ่งไปเพื่อผ่านกระบวนการแล้วเอาไปเพาะเลี้ยงในอาหารสังเคราะห์ คำว่าอาศัยเพศนั่นคือต้องมีเพศผู้เพศเมียใช่ไหมมีการปฏิสนธินั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าอาศัยเพศ นะดังนั้น ตอนกิ่งถูกตอนกิ่งก็ไม่ใช่ นะทาบกิ่งก็ไม่เกี่ยวกันเลยนะมันคือการเอาเนื้อเยื่อไปเลี้ยงนั่นเองนะดังนั้นข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูคือ เพาะเมล็ดทำไมข้ององูถึงบอกว่าเพาะเมล็ดถูกต้องล่ะ เราอย่าลืมว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อหนึ่ง มันจะบอกว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่เนี่ย อะไรนะหลังจากปฏิสนธิใช่ไหมถ้าเราย้อนกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่ อ่า หลังจากที่ ออวุ้นใช่ไหม ปฏิสนธิกับ ละอองเรณู อ่า วาดให้ คล้ายๆหน่อยอ่า การเกสรเพศเมียมันจะผสมกันแล้วอ่า อะไรรังไข่จะเจริญไปเป็นอะไร ผลใช่ไหม แล้วออวุ้นล่ะเจริญไปเป็น เมล็ด อ่าออวุ้นเจริญไปเป็นเมล็ดไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดมาจากอะไร กระบวนการ นั้นเมล็ดเนี่ยเกิดมาจากอะไรเกิดมาจากการปฏิสนธิของ ตัวเมียและตัวผู้ดังนั้นเนี่ยมันอาศัยเพศแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะนั่นคือการเพาะเลี้ยงด้วยเมล็ดนั่นเอง นะคืออันเมล็ดไปเพาะนั่นเองโอเค เราก็เดินทางมาถึงข้อละ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า วันนี้ห้าข้อพอแล้วและห้าข้อพอ อ่ะมาข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายถามว่า ดอกไม้ชนิดใดสามารถเกิดการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันได้ข้อนี้ก็ดูปุ๊บตอบได้เลยมันไม่ต้องคิดอะไรมากเลยข้อนี้ตอบอะไร ขอไข่แน่นอนขอไข่ ขอไข่ถูกต้องแน่นอนที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอะไร เพราะคำถามบอกว่าเกิดการถ่ายละอองเรณู ในดอกเดียวกันนั่นหมายความว่าดอกเดียว ข้อนี้คนที่ทำไม่ได้แสดงว่าเรา แค่ไม่รู้จักชนิดของดอกแค่นั้นเอง นะถ้าเรารู้ว่าดอก แต่ละดอก มีลักษณะเป็นไงเราจะสามารถตอบข้อนี้ได้ทันทีโดยเพราะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องการถามว่า ต้องการถามหาดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองการถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันได้คือในหนึ่งดอกต้องมีทั้ง เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียนะ ดังนั้น ดอกที่สมมันก็คือดอกที่สมบูรณ์เพศคือในหนึ่งดอกมีทั้งดอกเพศผู้และเพศเมีย ข้าวโพดล่ะข้าวโพด ไม่นะข้าวโพดมันอยู่ในต้นเดียวกันก็จริงแต่ในหนึ่งดอกมันไม่มันแยกกันอยู่เนาะมันแยกกันดอกเมียกับดอก ตัวผู้อ่ะเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันเผื่อใครคิดภาพไม่ออกต้นข้าวโพดมันจะสูงๆเนาะ เอามีเอาวาดต้นก่อนนะ แล้วก็จะมีใบใช่ไหม มีใบ มีใบต้นข้าวโพดประมาณนี้แล้วก็ข้างบนจะ อ่าข้างบนจะมีก้านดอกก้านชูดอกไอ้ดอกข้างบนเนี่ย ไอ้ดอกที่มันอยู่สูงๆข้างบนเนี่ยนี่คือ ตัวผู้ เนาะ ส่วนไอ้เราข้าวโพดเนี่ยมันจะมีผลข้าวโพดใช่ไหม ผลข้าวโพดที่มันจะปุ๊บเป็นรูปแล้วมันจะ มีดอกเยอะๆอ่ะของเดี๋ยวขอใช้เป็นสีแดง มันจะมีเป็นลูกใช่ไหม มันจะมีเป็นลูก แล้วมันจะมี ดอกเยอะๆออกมานะ ดอกเยอะอันนี้คือ ตัวเมีย ผู้ตัวเมียแยกกัน อันนี้ไม่อันนี้ต้องอาศัยแมลงหรือลมพัด มันถึงจะสามารถ ปฏิสนธิกันได้อันนี้คือข้าวโพด ส่วนตัวอื่นๆก็เหมือนกันมะละกอก็คล้ายๆกันมันแยกกัน ใช่ไหมตัวหนึ่ง ตัวเมียอยู่อีกอีกดอกหนึ่งตัวผู้อยู่อีกดอกหนึ่งฟักทองก็เหมือนกันนะทั้งสามตัวนี้ไม่ใช่ดอกสมบูรณ์เพศดังนั้นมันไม่สามารถผสมกันในดอกเดียวได้คำตอบที่ถูกต้องก็เหลือแค่มะเขือ โอเคสำหรับข้อที่ห้าก็มีเพียงเท่านี้